ค่ะพี่ริต้าก่อนหน้านี้พาน้องกวินไป
ค่ะ ค่ะ
เดนมาร์กกลับไป
ใช่ค่ะ
ไหว้คุณตา
กลับไปไหว้คุณตาก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่กวินได้ได้กลับไปที่เดนมาร์กได้ไปเดนมาร์กดีกว่าค่ะก็คือเสียดายอย่างเดียวที่เขาไม่ได้ทันเจอคุณพ่อริต้าตอนมีชีวิตอยู่นะคะ
อืมอืม
ไม่งั้นเขาก็จะรักกวินแบบมากๆ แล้วเขาก็จะมีความสุขมากๆ ก็เลยพาไปเยี่ยมหลุมศพนะคะ แล้วก็พาไปเจอญาติญาติริต้าทุกคนเลยค่ะที่เดนมาร์กทุกคนก็เอ็นดูกวินมากเลยค่ะ
ค่ะ จริงๆบอกคุณพ่อว่าว่ายังไงบ้างคะตอนนั้นแบบนี่หลานพาหลานมา
อือหือ บอกคุณพ่อก็น้ำตาไหลเลยเพราะว่าเสียดายจริงๆที่ที่ท่านไม่ได้มีโอกาสได้เห็นนะคะยังไม่ได้เห็นริต้าแต่งงานด้วยซ้ำไม่ได้เห็นริต้ามีลูกอะไรเงี้ยไม่ได้เห็นริต้ามีมีครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าริต้าเชื่อว่าท่านก็รับรู้ได้เห็นจากบนสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างตอนน้องกวินไปเขาเจอคนแปลกหน้าหน้าใหม่ๆเนี่ยเขามีความยังไงบ้าง
โอ้โห ก็ได้เจอทั้งครอบครัวของริต้านะคะ เขาแบบเขาเข้าไปเล่นเข้าไปกอดเข้าไปจับเขา
เหมือนเจอกันมานาน
เหมือนรู้จักกันมานานแล้วอะไรเงี้ยคือไม่กลัวเลยอะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็สนุกสนานมากสนุกมากๆเลยค่ะ ก็เป็นดีใจที่เขาได้ได้ไปอะค่ะ ได้ไปเจอครอบครัว
ด้วยความที่เราเป็นคุณแม่รู้สึกไงที่ลูกเราสามารถเข้าสังคมได้รู้สึกว่าโดนแบบไม่ได้กลัวไม่ได้ร้องไห้อย่างเงี้ยตรงนี้เราภูมิใจแค่ไหน
ก็ภูมิใจนะคะ ก็ดีใจค่ะดีใจ
อืม
เหมือนก่อนหน้านี้เขาก็แบบอ้อนคุณปู่เยอะด้วยใช่ไหม
โอ้โห อ้อนอ้อนทุกคนดีกว่าค่ะ เขาจะเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยกลัวใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลาเจอใครก็จะแบบไปเล่นไปจับไปมองหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืมอันนี้คุณแม่สบายใจเลยมาที่ลูกเราเข้ากับทุกคนใครมาเล่นแบบไม่ร้องเพราะบางที
เข้าได้กับทุกคน
สบายใจค่ะ
จะร้องไห้อะไรเงี้ย
ค่ะ สบายใจค่ะใช่ดีใจค่ะ
อืม
เวลาเขาออกมาข้างนอกเขาจะชอบมากๆเลย เขาจะได้เห็นคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะตื่นเต้นก็จะไปเดินหาทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
ก็คือไม่กลัวคนเลยจริง
ค่ะ ไม่กลัวไม่กลัวแล้วจะมองหน้าด้วย เอ๊ะทำไมคนนี้ไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ย
สังเกต
ๆอ่าฮะ
อ่า
ใช่ค่ะใช่
เอออย่างตอนย้อนกลับไปคือพาไปที่หลุมศพคุณตา
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเราเล่าให้เขาฟังหรือบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ก็บอกเขาค่ะก็อธิบายเขาว่าเอออันนี้เป็นคุณพ่อของคุณแม่นะเป็นคุณตาของกวินนะวันนี้มาสวัสดีนะท่านดูแลกวินจากข้างบนนะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พูดให้เขาฟังค่ะ
อืม
คือถ้ามีโอกาสก็จะพาน้องไปอีกด้วย
พาไปใช่ค่ะใช่เราก็อยากให้เขารู้ว่า part หนึ่งของของเขาของลิต้าเนี่ยก็ก็เป็นคุณคุณพ่อลิต้าก็เป็นเดนมาร์กค่ะ
ค่ะเออ
อืม
พูดถึงวันเกิดพี่ริ
อ่า
ค่ะ
ต้าด้วยค่ะช่วงนั้นด้วยค่ะเป็นไงบ้างคะปีนี้พิเศษอะไรยังไงไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ปีนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะก็ทำบุญอย่างเดียวเลยค่ะ
อืมไปวัดใช่ไหมคะ
ใช่ไปวัดทำบุญแล้วก็หล่อพระแล้วก็ตักบาตรทำบุญอย่างเดียวเลยค่ะแต่ไม่ได้ไม่ได้มีงานวันเกิดอะไรเลยแล้วก็มีมีเพื่อนๆพาไปทานข้าว
อืม
ค่ะ
มีเท่านั้นเองใช่
แต่ช่วงหลังพี่พี่ศรีริต้าทำบุญเยอะมาก
จริงๆแล้วชอบทำบุญชอบมากเลยอะค่ะชอบทำบุญอย่างอย่างสถาบันเด็กเนี่ยวันนี้ที่เรียนเชิญพี่ๆมาเนี่ยแต่ยิ่งรู้สึกตั้งแต่เป็นแม่แต่ยิ่งรู้สึกแบบ
ทุกทุกแขนงเลยนะ
สุดๆเลยอะค่ะยิ่งอยากอยากช่วยมากๆอยาก เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆใดๆก็ได้ขอช่วยขับเคลื่อนให้กับมูลมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะ
อันนี้เป็นอยากเขาอยากปลูกฝังน้องกวินเรื่องของการทำบุญเรื่องของการให้การทำนู่นนี่นั่นด้วยไหมครับ
ปลูกฝังเขาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วคือตอนตอนเกิดเนี่ยตอนลิต้าท้องเลยดีกว่าลิต้าตั้ง ไอ จี อันหนึ่งขึ้นมาชื่อกวิน Foundation ใช่ไหมคะก็คือเราอยากปลูกฝังว่า ถึงเขาจะเกิดมา มีทุกอย่างพร้อมแต่ก็ยังมีอีกตั้งหลายคนที่เขาไม่ได้มีโอกาสอย่างเราหรือไม่ได้โชคดีอย่างเรา ลิต้าก็เลยให้แบบไม่ว่าเขาจะมีเสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ลิต้าจะเอามา ขายโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะคะก็คือ ขายให้กับใครที่อยากได้ชุดของกวินหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เงินทั้งหมดเนี่ยลิต้าก็เอาไปบริจาคทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยให้กับโรงเรียนต่างๆหรืออุปกรณ์การเรียนต่างๆอันนั้นก็จะเน้นเรื่องการศึกษาการเรียนค่ะ
ทุกครั้งที่ไปบริจาคนี่ก็คือกลับมาก็จะบอกน้อง
อืม
บอกแล้วก็ตอนเขาเริ่มโตก็จะเริ่มเอาไปด้วยก็มีครั้งหนึ่งที่เอาไปด้วยแล้วเพราะเขาเริ่ม
ใช่ไหมคะ
ใช่
เริ่มโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ลิต้าจะทำอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆอยากให้เขารู้จักแบ่งปันอยากให้เขา
ค่ะ
มีน้ำใจอยากให้เขารู้ว่าทุกอย่างที่เราได้มาเราโชคดีนะเราอย่าเราเราต้องเห็นคุณค่าของของ ค่ะ
ให้น้องค่อยๆได้
เขารับรู้ไหมครับผมเขา
เออ
ลิต้าว่าเขารับรู้มากๆเลยแต่ว่าเขาเขาอาจจะซึมซับนะคะ
รับรู้ อืมอืม
อืมแล้วเขาก็ไม่เคยหวงของเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าพี่ริต้าไม่อยากให้เขาแบบฟุ่มเฟือยแม้เราจะมีทุกอย่างพร้อมอย่างเงี้ย
เหมือนกับว่าลิต้า ลิต้าโตมาลิต้าก็ทำงานตั้งแต่เด็กนะคะแล้วลิต้ารู้สึกว่าลิต้าก็เห็นคุณค่าของเงินใช่ไหมคะลิต้าก็อยากให้กวินเนี่ยเห็นคุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืม
ก็เลยจัดตั้งอันนั้นมาแต่ว่ามันเป็นส่วนเล็กๆในความคิดที่ที่ลิต้าอยากจะทำให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็ตัวเราเองเราก็อยากที่จะ มอบต่อด้วยถึงจะไม่ได้เยอะอะไรมากน้อยๆก็ตามมันก็อาจจะแบบไม่ได้แบบยิ่งใหญ่อลังการอะไรแต่ว่าเราก็อยากทำอย่างต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็โชคดีที่สามี support ทุกอย่างที่ทำ
สามีน่ารักที่สุดเลยค่ะคุณกรณ์เป็นคนที่น่ารักที่สุดค่ะ
เออ อืมถือว่าวันนี้ชีวิตเราทุกอย่างครบองค์ประกอบในความที่แบบว่าตั้งเป้าไว้ไหมครับ
ค่ะ ในใจลิต้าก็ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วเลยอะค่ะลิต้ารู้สึกว่าลิต้ามีความสุขแล้วแล้วลิต้าก็รู้สึกตัวเองโชคดีมากๆค่ะที่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็วันนี้มีพี่ๆที่น่ารักเอ็นดูเมตตาลิต้าก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยที่มาช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับโครงการโครงการนี้ด้วยอะค่ะก็อยากให้พี่ๆทุกคนมาร่วมเป็น
อืม
Angel กับลิต้าค่ะ
อืม
ย้อนกลับไปนิดวันเกิดคุณสาให้อะไรเป็นพิเศษไหมคะปีนี้
ค่ะ
แสดงว่ามี
ให้ ให้ค่ะให้ค่ะ
อันนี้คือเป็นของที่พี่ริต้าอยากได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ บอกอยากได้อะไรเลยคือ
อืม
คือไม่ได้อยากได้อะไรแล้วจริงๆนะคะก็คือแบบว่าเราก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวตัวเขาก็ซื้อให้ไม่ได้เป็นของอะไรที่อยากได้ผมไม่ได้เขาถามว่าอยากได้อะไรเราก็ไม่ได้มีอะไรที่เราอยากได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ เออ เออ
เขาเซอร์ไพรส์ยังไงครับพี่ต้าครับ
เขาก็เซอร์ไพรส์เหมือนเดิม
อืม
ก็มีอะไรของเขาเขาเขามีความน่ารักของเขาค่ะ
ก็คือเขาใส่ใจทุกรายละเอียดอย่าง
เป็น
ใช
นี้
เป็น่เป็นอะไรบอกได้ไหมคะ
ใช่ ไปถามคุณกรณ์เองดีกว่า
เออเออ
พี่ต้าใบ้หน่อยสิเป็นแบบเครื่องประดับหรือยังไง
ไม่เอาไปถามคุณกรณ์เองได้ไหมอ่ะเดี๋ยวก็เจอคุณกรณ์
เออ เหมือน เหมือนเขาก็อยากดูแล้วเราแบบคืออยากให้เรา
อ่า
เขาเขาไปสังเกตเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ปลื้มใจยังไงไหมคะเพราะอ่ะตัวเราก็ไม่ได้อยากได้อะไรแต่ว่าเขาก็แบบใส่ใจที่จะให้เราอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ใจทุกรายละเอียดว่า
ค่ะก็ความปลื้มใจตรงที่เขาเขาเนี่ยแหละค่ะความน่ารักแล้วก็ความเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็เอ่อคอยเอาอกเอาใจเราตรงเนี้ยค่ะใช่
พี่ริต้ารู้สึกไงหลายคนอยากเกิดเป็นศรีริต้า
เออ <laughs> อยาก
เป็น
เพราะไม่
เกิดเป็นซิ
angel
เพราะทุกอย่าง
ลิต้า
ลิต้า
ดูแบบว่าสมบูรณ์แบบไปหมด
หญิงชมหญิงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากค่ะ
สมแล้วก็เป็นเจ้าหญิงอย่างเงี้ย
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
เราคิดอย่างนั้นมาเวลาคนบอกว่าอยากเกิดเป็นศรีริต้า
ไม่เคยคิดค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ไม่เคย คือไม่ไม่รู้ไม่
เขินไหมเขินไหมเวลาคนบอกว่า
เขินนี่ไงเขินอยู่ตอนนี้
เวลาคนบอกว่าเออทำไมทำอะไรถึงได้เป็นศรีริต้าอย่างเงี้ยเราอยากจะยังไง
ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันเลยจริงๆแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
อืมทำบุญอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่ต้า
ค่ะ ทำบุญเยอะๆอยากทำ
<laughs>
ทำบุญเยอะๆเลยอะค่ะ
แต่พี่กรณ์ก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจเราในทุกๆเทศกาลสำคัญเลยใช่ไหมในการที่จะมอบของขวัญในการเซอร์ไพรส์เราอย่างเงี้ยพี่
หมาย
ใช่ค่ะ
ต้าครับ อืม
ใช่ค่ะ
อาจจะด้วยแบบจังหวะชีวิตมันไปไปตาม step ไหมพี่ลิต้างานครอบครัวลูกอะไรอย่างงี้
จริงค่ะ ใช่ค่ะลิต้าว่ามันถึงช่วงเวลา ของของมันมั้งคะก็
ช่วงจังหวะชีวิต
ช่วงจังหวะชีวิตค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คืองานบันเทิงก็คือพักยาวเลย
เนี่ยก็ยังอยากทำอยู่นะ
เออ
อ่ะแต่เห็นว่าจะมีลูกคนที่สอง
จะจะรับ เออ
เออ
แล้ว
ใช่
อ่ะยังไง
ตอนแรกนึกว่าจะ
<laughs> ก็ต้องพักยาวเลยสิครับพี่
เออ
ก็เดี๋ยวลองดูช่วงจังหวะลิต้าก็ยังอยาก
อืม
เล่นละครยังอยากทำงานอยู่ถ้าเกิดมีผู้จัดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้
แต่พี่ริต้ามีความสุขกับการเลี้ยงลูกมากกว่าเนอะ
อ๋อ
มากเลยค่ะมากๆ
แบบ full time เลยใช่ไหมพี่
full time เลยค่ะมีความสุขมากๆเลยค่ะ
อืม
อ่ะแล้วคนที่สองจะวางแผนยังไงบ้างครับคือ
ก็เนี่ยค่ะเร็วๆเนี้ยค่ะ
อ่ะแน่นอน
<laughs> แล้วมันมันคิดถึงคิดถึงงานวงการไหมพี่
<laughs> แต่มันก็แบบไม่ได้จะมีได้ปุบปับรับโชค
อ่าอ่า
อืม
อะไรอย่างนั้นนะคะก็ก็เดี๋ยวลิต้ารอรอ
อ่าอ่า
ลุ้นดูเหมือนกันค่ะ
อืมมันคิดถึงขนาดไหนครับกับงานวงการครับพี่ต้า
อืมค่ะ
คิดถึงมากเลยนะคะแล้วก็ลิต้าก็ยังจริงๆแล้วลิต้าก็เป็นคนที่รักงานแสดงนะรักงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยังอยากที่จะทำงานตรงนี้อยู่นะทุกครั้งที่ได้ทำงานเนี้ยเรามีความสุขมากเลยค่ะ
อืม อืมถ้าละ
จะ
ใช่
จะมีเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆไหมพี่ลิต้าแบบ
ถ้า
ก็ช่วยติดต่อลิต้ามาหน่อยสิ
ละครที่แบบหลายคน ช่วยติดตามลิต้ามาหน่อยเนาะ
ถ้าละครไม่ได้หนังพอได้ไหมเพราะหนังอาจจะใช้เวลาแบบ
<laughs> ได้หมดเลย
เออแกปมันอาจ
ว่า
เออดีนะคะ
จะสั้น
สั้นๆ
หรือว่า
กว่า
อย่างเงี้ย
พี่ริต้าต้องมีเวลา
แต่เขาไม่ติดต่อมาสิ
อ่ะ ขอ
<laughs>
หรือ
เลยใช่ไหม
<laughs> ขอ
มีเวลาไหมว่าจะต้องทำงานสิบกี่ชั่วโมงเพราะเมื่อก่อนอาจจะต้องแบบว่าหามรุ่งค่ำแต่นี้ต้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอากวินไปด้วย
เอ
เอ
เอา
อ
อ
เอาไปซึมซับกองถ่ายอย่างนี้
<laughs> เอาไปซึมซับค่ะ
กลัวไหมถ้าวันหนึ่งถ้าเราได้ทำงานในวงการกลับมาทำแบบเต็มเต็มรูปแบบแล้วกลัวแบบจะจำใจแบบว่าห่างลูกไม่ได้อย่างเงี้ยพี่
โอ
อ๋อคิดถึงแน่ๆเลยค่ะ
้
อืม
อืม
ค่ะก็เดี๋ยวลองจัดสรรเวลาดู ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ